สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกัน เรื่องการตั้งเป้าหมายส่วนตนด้วยกันนะคะ ซึ่งการตั้งเป้าหมายส่วนตนนั้น มีความจำเป็นที่จะทำให้งานของเราประสบผลสำเร็จ ซึ่งพวกเรามีเป้าหมายร่วมกันก็คือ การจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียน เรามาดูสิคะว่าเราจะตั้งเป้าหมายอย่างไรกันดี เพื่อทำให้เป้าหมายใหญ่ประสบผลสำเร็จ เป้าหมายที่เราจะตั้งของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ในการตั้งเป้าหมายของเด็กๆ เด็กๆไม่ควรที่จะตั้งเป้าหมายให้ยากและง่ายเกินไปนะคะ เราสามารถตั้งเป้าหมายที่เราคิดว่าจะทำได้สำเร็จในแต่ละวัน เด็กๆมาดูตัวอย่างการตั้งเป้าหมายของคุณครูด้วยกันนะคะ ครูตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะจัดกระเป๋านักเรียนทุกวัน และสิ่งที่ครูต้องทำให้บรรลุเป้าหมายก็คือ ครูจะจัดกระเป๋านักเรียนทุกวัน และใครสามารถช่วยฉันให้บรรลุเป้าหมายได้ ก็คือตัวของฉันเอง เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าการตั้งเป้าหมายนั้น เราสามารถทำเองได้ในทุกๆวัน และเด็กๆจะต้องติดตามเป้าหมายของตนเองในทุกวันด้วยนะคะ เด็กๆมาดูการติดตามผลตามเป้าหมายของเด็กๆในแต่ละวันกันนะคะ เช่นตัวอย่างของคุณครูนั้น การติดตามเป้าหมายในแต่ละวันของคุณครู ถ้าเด็กๆทำได้แบบคุณครู เด็กๆก็ระบายสีเขียวในช่องวันที่ทำได้สำเร็จนะคะ และถ้าเด็กๆทำไม่ได้ หรือไม่บรรลุเป้าหมาย ก็ให้เด็กๆระบายสีแดง ในช่องวันที่ไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้ เหมือนตัวอย่างของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูทำไม่ได้ เป้าหมายของคุณครูไม่บรรลุ คุณครูก็จะระบายสีแดงนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ มันไม่ยากเลย กับการติดตามเป้าหมายในแต่ละวันของเรา เรามาตั้งเป้าหมายกันเลยนะคะ
ต่อไปเรามาสรุปผลตามเป้าหมายด้วยกันนะคะเด็กๆ ถ้าเราระบายสีเขียวทั้งหมด แสดงว่าเราบรรลุ ให้เด็กๆระบายสีในช่องบรรลุนะคะ และถ้ามีสีแดงบางช่อง แสดงว่าเราไม่บรรลุผล ให้เด็กๆระบายสีแดงที่ช่องไม่บรรลุผลนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนลงชื่อรับทราบ ในช่องที่นักเรียนรับทราบนะคะ เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบ ในช่องที่เขียนว่าผู้ปกครองรับทราบนะคะ เรามาสรุปผลการเรียนรู้ของสัปดาห์นี้ด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้ฉันเรียนเรื่องการจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียน เป้าหมายของฉันคือ ฉันจะจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียนทุกวัน ผลการติดตามเป้าหมาย ฉันบรรลุ เพราะฉันจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียนทุกวัน สิ่งที่ฉันทำได้ดี ฉันจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียนได้ถูกต้อง สิ่งที่ฉันทำให้ดีขึ้น ฉันจะรับผิดชอบต่อการจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียนทุกวัน Seven Habits ที่ฉันใช้ได้แก่ Proactive และรับผิดชอบในการจัดตารางเรียนและกระเป๋านักเรียนเสร็จก่อนแล้วค่อยไปดูทีวี